เปลี่ยนสายพานครับวันนี้ ถึงระยะเวลากำหนดแล้ว สายพานทำมิ่งครับวันนี้ นี่ครับจัดชุดใหญ่เลยครับวันนี้ ของแท้ของแท้ จัดชุดใหญ่ชุดใหญ่หน่อย ใส่ลูกลอกเข้าไปแล้ว
ใส่ตัวใหม่เข้าไปเรียบร้อย
เดี๋ยวตัวดัน
รอ ตัวดันตัวนี้ขึ้นให้แน่นก่อน
เดี๋ยวตัวดัน ไป จัดไป เอาแสนโลคือเก่าแหละ ถ้ามัน อันตราย แสนโลคือเก่าแหละ
แหกตาเขา
มากๆกับบ่หารขี้แห้งมาได้เลย <laughs> เนี่ยมันโชว์เราเว้ยโอ้ มันโชว์มันกันระแวงแล้ว โชว์อะไรมันกันระแวงขี่ไปนำคิดไปนำละ
ตาลูก
แต่ว่าให้ขาดมันกับบ่ขาดดอกก็
บ่ขาดดอก
แต่มันระแวงเจ้าของนี่แหละมันโชว์อยู่หน้าจอนี่แหละก็ว่านี่ มันระแวงเจ้าของนี่แหละแต่ให้ขาดบ่ขาดดอก มันขาดแต่ไปสีเกตแล้วพาแม่ไปเที่ยวญี่ปุ่นแล้วไอ้วัดอันนี้แม่อิหยังก็ บ่แม่นวัดไอ้วัดธรรมนะพี่หยังอีกวัดหนึ่งแม่วัดหยังในหมู่บ้านก่อนถึงสีเกตขาแม่น้ำมูลไปนี่ วัดโดมบ่คือวัดหยังวะวัดอิหยังวะ
อยู่อำเภอหยัง
อำเภออิหยังเนาะก็ลืมเนาะ เข้าไปในหมู่บ้าน รถทัวร์ไป 2-3 คันนั่นเต็มวัดอีหลี <laughs> สามคืออันนั้นน่ะ โอเคอยู่ คือสิหนากว่าเก่าวะแม่นบ่
อะไรเนี่ย เป็นอะไร
เอิร์ธอะ
อืม
ป๋าสั่งมาจากติงลี่
<laughs>
เราไม่ได้จดไว้กันลืมเหมือนกันนะ
เดี๋ยวมันก็โชว์เองเลยป๋าตั้งไว้แค่
ป๋าสั่งมาจากติงลี่เท่าไหร่1,500 1,600นู่นนะ
อะไรสายพานเนี่ยนะ
อืม
สะพานท่ามิ่งเส้นเดียวเนี่ย
ป๋าติโถ ขนาดของแท้ยังไม่ถึงเลยป๋าเนี่ย
ของป๋าเนี่ยชุดหนึ่งอ่ะ เท่าไหร่2,000กว่ามั้ง2,400แล้วไงเนี่ย
ชุดหนึ่งนะ
เออลูกปืนอะไรพวกเนี้ยลูกปืนไอ้
สามอย่างสามอย่าง ลูก
ลูกรอกพวกเนี้ย
อันนี้มัน อันนี้มัน3,000กว่าบาทป่ะ
ลูกปืนลูกรอกอะไรน่ะ
สายพานมัน1,300ลูกรอกมันประมาณสัก600-700แล้วก็ตัวดันอีกประมาณ800หรือเท่าไหร่นี่แหละประมาณนี้แหละ มันไม่มีอีกแบบหนึ่งของแท้ตัวดันไม่มีของแท้พันของแท้มัน1,800เลยมันหมดปกติถ้าไม่หมดก็จะเอามาแหละ
สายพานทำมิ่งเนี่ย ซื้ออยากจะซื้อที่ศูนย์เลยนะกลัวว่ามัน ไม่แท้ กลัวมันแท้ไต้หวันน่ะ
บางทีแม่งในศูนย์มันก็มาซื้อข้างนอก <laughs>